ทำกล้วยหนึบกินค่ะ นี่เหนียวหนึบหนึบเลย อันนี้ก็ผ่าแล้วนะคะเนี่ย ไหนสนิทดีจังผ่าแล้วนะเนี่ย ผ่าครึ่งเราต้มแล้วนะคะ กล้วยหนึบกล้วยหนึบ หนึบหนึบทำของหวานกินอร่อยค่ะ ไม่เละด้วย อันนี้เราต้มเอาฝาดออกแล้ว ดำดำนี่ก็เอาออก ถ้าคนแก่ก็คงไม่ชอบ คนมีฟันจะอร่อยนะคะ ตรงนี้ดำๆตรงหัวมัน ตรงตูดมันมันจะดำๆเอาออกตัดออก โอ้อะ โอ้อะ ตรงจุกจุกแล้วก็ตัดออกนะคะ ตรงจุกจุกอย่างนี้มันก็ตัดออกนะคะ นี่สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ เราจะทำกล้วยบวชกันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ คำนวณเอานะคะ ผสมน้ำเข้าไปนะคะ อันนี้จะใส่กะทิกล่องนะคะ ใส่กะทิกล่องลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันนะคะ กล้วยบวชค่ะ จะสุกแล้วนะคะ หนึบหนึบนะคะ ประมาณนี้จะหนึบหนึบอร่อยนะคะ ไม่เละด้วยค่ะ ถ้าคนแก่จะไม่คงไม่ชอบอย่างนี้นะคะ อันนี้วัยรุ่นมีฟันค่ะ กินอร่อยมาก หนึบหนึบ หนึบหนึบอร่อยเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่ม อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ มากินกล้วยบวชด้วยกันเด้อค่ะ สุกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ